จ้าพี่น้องมาเด้อวันนี้มากินข้าวแลงนำกันเลยจ้า วันนี้ยายยายก้อนเมื่อแล้วเมื่อกี้นี่ ยายษรและเสียคลิปกินข้าวพอดีเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้าว่ายายษรจะกินกับอีหยังพี่น้องจ้า <laughs> นี่ หอมหัวใหญ่ๆนี่ ซื้อมาจาก พี่สาวมันซื้อมาให้พี่น้องเบิ่ง มีผักสลัดพี่น้อง นี่ แล้วก็นี่ น้ำพริก อะไรรู้ไหม ปลากระป๋องเด้อพี่น้องจ๋า มาพี่น้องมา <laughs> กลับมาแสบกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องมา <laughs> มารุยกินด้วยกันเด้อพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้องมาเริ่มกินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ วันนี้ยายษรกับมียำปลากระป๋องเด้อจ้า มาแสบมากินนำกันเด้อจ้านี่ มีผักสลัด <laughs> ผักสลัดก็ให้กินกับอย่างอื่นแต่ยายษรจะกินกับปลากระป๋องเด้อพี่น้องจ้า โรคหานมาแห้งผลเนาะพี่น้องเนาะ มันกรอบมันกินแบบ กินสิกับแซ่บเพื่อก่อนพี่น้อง อืม ฮะ อืม ผักอย่างไรพี่น้อง แล้วสอนลูกเรียวเด้อ ต้องหู อืม จังโม เอาเหนียวก็มี หอมใหญ่ จากประเทศใดบ่รู้พี่น้อง พี่สาวไปแมคโครมามันเลยซื้อมาฝาก หน่อยยายษรไม่ให้คลิป <laughs> อืม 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 เขาเช้าเขาข้างนอก อืมไม่ค่อยเผ็ด อืม ยิงจมูกอยู่ อืม อืม อืมอืม หอมใหญ่ก็ซื้อมาให้มันอืม อืม ถั่วลิสงยี่สิบบาท ย่างมาเลย เอาไว้มาตำใส่ก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องเนาะโอ้ อืม ว่าเขาก็กินบ่อยๆได้พี่น้องมันขึ้นจมูกอยู่แหม่ โอ้ฉุนจนมา โอ้ยยายสอนกินไปได้เด้อค่ะเด้อ อืม เอาผักนี่แซ่บนี่ผักสลัด อืม กินกับปลากระป๋องแซ่บๆพี่น้อง <laughs> แซ่บดี เอาแซ่บมานอนกันนะพี่น้องเอ้ย อืม โลกมันหลายก็กินผักกันหลายพี่น้อง อืม แล้วสอนเจ็ดคนเดียวได้พี่น้อง ยายกรมันก็มีสามีเพิ่น อืม อืม ให้ลองตัวหนึ่งทีนึง มันคือกันนะพี่น้องเนาะ ยายสอนบ่ได้กินตัวหนึ่งเนาะแซ่บ อืม แมว ให้พี่น้องนะ แซ่บ นะอ้ำ อืม มันขึ้นจมูก วะ พี่น้องเอ้ยขึ้นจมูกแห้ง มามามา ของหวานนั่น อืมเดี๋ยวจับเนื้อ ว่ากินกับปลากระป๋องก็แซ่บแซ่บพี่น้องมันหิวบ่เหรอ แซ่บแซ่บ อืม อืม แซ่บผักแซ่บผักพี่น้อง ว้าย กินเบิดบ่ล่ะพี่น้อง อืม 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 เฮ้ยพริกพริกพริกว้าย อืมเนาะ อืม ผักเนี่ยก็ให้มันกินกับกุ้งกับปลา แน่ตอนกินกับ น้ำพริกกระป๋องด้วยพี่น้อง น้ำพริกบักกระป๋อง อืม อืม อืมอร่อยมั้ย อืม บุกแตงไปเฮ็ดคลิปมาแล้วพี่น้อง อันขอฝากกันเด้อคลิปเก็บบักแตงมีสองคลิปเด้อจ้าเด้อเพราะว่าตอนแรกก็ลงไปแล้วนี่ยังตอนสองมาทันลงจ้ะพี่น้อง อย่ากันเด้อ ช่วงนี้กระปูกระเปิ้กับบ่มีพี่น้องจ้าแห้งแล้งโพดฝนกับบ่ตกฟ้ากับบ่ฮ้อง ว้ายเร็วโควิดก็เฟิดกับมาอีกโรคเขาเอิ้นว่าโรคห่าพี่น้อง จักก็เอิ้นโรคอีหยังดอกยายสอนกับบ่กล้าไปทางใด อื้อหือกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะ ไม่หยังก็กินนั่นนะพี่น้อง ไม่น้ำพริกก็กินน้ำพริกปะ หัว ยายสอนถอดประตู <coughs> ไปเจอยาย ยายสอนสิกินได้ หืม ว้ายแซ่บแซ่บแซ่บ อืม อืม นี่กระป๋อง กินที่ได้เสียเบอร์เลยพี่น้อง อืม ใครล่ะ เฮียไปทางไหนล่ะ <laughs> น้อง หาน้ำอ้อย <coughs> โอ้ยน้องเฮ้ยต้องน้ำมาญี่ปุ่นพี่น้อง เอายังลองคอแล้วบัดนี้ เอาบักแตงมาพี่น้อง เอาบักแตงลองคอนะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปคนนี้จ้าเด้อ ฝากหน่อยเด้อจ้าถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะพี่น้องจ๋า อืมแค่นี้แหละจ้าบ๊ายบาย